วัดมหาวนาราม เดิมชื่อว่า วัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ นิยมเรียกว่าวัดป่าใหญ่ เป็นวัดพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่บนถนนสรรพสิทธิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง สาม เมตร สูงประมาณ ห้า เมตร พุทธศิลป์แบบล้านช้าง โดยองค์พระสร้างด้วยอิฐถือปูนลงรักปักปิดทอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งแรกก่อตั้งขึ้นโดยพระเทพกิตติมุนี โรงเรียนกิตติญาณวิทยา เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตั้งแต่ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก การแกะสลักเทียนพรรษา วัดมหาวนารามจัดทำต้นเทียนประเภทแกะสลักเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีแห่เทียนพรรษาทุกปี นอกจากนี้ยังมีชุมชนนักเรียนนักศึกษาที่มีความประสงค์ที่อยากจะเรียน ก็สามารถมาเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับวัดได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ทำให้รู้จักความสามัคคีในการทำงานเป็นกลุ่ม ทำให้เรามีความสุขที่ได้ทำบุญเพื่อขัดเกลาจิตใจ การนำไปใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การเข้าวัดเป็นวิธีของชาวพุทธ เราสามารถนำเอาคำสั่งสอนพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้